บางสิ่งบางอย่างที่เราอนุโลมตามความต้องการของชาวโลกแทบจะไม่ปรากฏ แม้แต่การทำบุญมหาชาติการจัดงานวัดมีมหรสพต่างๆเราไม่เคยมี มาสมัยปัจจุบันนี้ครูบาอาจารย์ก็พาเป็นนักธุรกิจไปกันซะไม่ได้หยุดจากเหนือไปใต้จากใต้ไปเหนือ ไปเที่ยวโปรดญาติโยมแต่ไม่แน่นักว่าไปเที่ยวให้ญาติโยมโปรดหรือว่าไปโปรดญาติโยมกันแน่ก็ไม่ทราบ อันนี้ก็ขอฝากให้ลูกศิษย์ครูบาอาจารย์ได้นำไปพิจารณาเป็นการบ้าน ครั้งสุดท้ายที่ได้เข้าไปกราบท่านอาจารย์ฟั่น ทั้งที่ท่านก็ยัง ป่วยมีอาการล่อแร่เต็มทีก่อนหน้าที่ท่านจะสิ้นใจประมาณ3 วัน พอไปกราบแล้ว พยายามที่จะไม่ให้ท่านรู้สึกตัว แต่แล้วท่านก็สั่งพระเวรที่ปฏิบัติอยู่ให้เอาท่านลุกขึ้น พระก็เรียนท่านว่าหมอไม่ให้ลุกหมอไม่ให้ลุก ท่านก็ย้ำอยู่ว่าเอาลุกขึ้นเอาลุกขึ้น ในเมื่อลุกขึ้นมาแล้วแทนที่ท่านจะพูดอะไรมือไม้ที่ยังสั่นเทาอยู่นั่นแหละอุตส่าห์พยายามพยุงยกขึ้นมาแล้วก็ชี้หน้าผู้ไปกราบ แล้วก็บอกว่านี่อะไรครูบาอาจารย์ก็ถอดแบบสั่งสอนให้หมดแล้วสามารถทำได้ดีด้วย แต่เสียอย่างเดียวมันยังขี้เกียจอยู่ต่อไปเพิ่มความขยันมากขึ้น เพราะเมื่อมันหมดรุ่นของพวกเธอแล้วพระธุดงค์กรรมฐานมันจะไม่มีเหลือ อันนี้ก็เป็นโอวาทของท่านอาจารย์ฟั่นซึ่งท่านประทานไว้เป็นครั้งสุดท้าย อันนี้ก็ใคร่ที่จะขอฝากเพื่อนสหธรรมิกทั้งหลายเอาไปพิจารณาเป็นการบ้าน เพื่อเป็นการเปรียบเทียบกับการประพฤติปฏิบัติของเราในสมัยปัจจุบันนี้ ว่าเรากำลังเดินหน้าเข้าคลองหรือว่ากำลังถอยหลังเข้าคลอง การถือธุดงควัตรต่างๆเรามีความเคร่งครัดเพียงใดแค่ไหนอย่างไร ถ้าสนใจในปฏิปทาหรือชีวประวัติของท่านอาจารย์มั่น เราจะได้เครื่องวัดว่าความประพฤติของเราในปัจจุบันนี้มันย่อหย่อนหรือว่ามันตึงขึ้น เท่าที่สังเกตโดยทั่วๆไปแล้วบรรดาพระภิกษุสามเณร ที่อุปสมบทมาอายุพรรษายังไม่ครบห้าระเบียบวินัยยังไม่รู้การแสดงอาบัติก็ยังว่าไม่ถูก แล้วก็เที่ยวตะพายบาทเดินธุดงค์จากเหนือไปใต้จากใต้ไปเหนือ ในฐานะที่เรายังไม่เข้าใจรับในเพียงพอไม่ได้ฝึกหัดนิสัยจากครูบาอาจารย์ เราก็นำลัทธิการปฏิบัติผิดๆไปให้ชาวบ้านทั้งหลายเขาเข้าใจว่าเราเป็นผู้ปฏิบัติดีปฏิบัติชอบ แท้ที่จริงแล้วเรายังไม่ได้ฝึกฝนอบรม โดยเฉพาะอย่างยิ่งการกราบพระเป็นสิ่งที่ครูบาอาจารย์ของเรานี่ถือเคร่งนัก ท่านจะต้องฝึกสอนให้กราบให้ไหว้ให้ถูกต้องตามระเบียบเบญจางคประดิษฐ์ โดยเอาหัวเข่ากับข้อศอกต่อกัน วางมือลงราบกับพื้นนิ้วมือไม่ให้ถ่าง เว้นระยะห่างพอหน้าผากลงไว้ได้ระหว่าง คิ้วกับหัวแม่มือจดกัน ทำหลังให้ตรงไม่ทำโค้งโค้ง แสดงกิริยามารยาทอันเรียบร้อยงดงาม อันนี้เป็นวิธีกราบที่ครูบาอาจารย์ของเราถือนัก มาในสมัยปัจจุบันนี้เท่าที่ชำเลืองดูแล้ว การกราบการไหว้นี่ห่างไกลจากครูบาอาจารย์เหลือเกิน สิ่งทั้งหลายเหล่านี้ก็ไม่น่าจะนำมาพูดแต่ว่าโอกาสนี้เรามาประชุมกันมากๆ เพื่อหากว่ามันอาจจะเป็นประโยชน์แก่หมู่คณะของเราบ้าง ถ้าหากใครจะนึกว่าเป็นเรื่องนำมาเป็นเรื่องประจานต่อหน้าธารกำนันก็ไม่ควรอายเพราะว่าเราหวังดีต่อกัน เพื่อมันจะได้เป็นประโยชน์แก่ญาติโยมผู้มาฟังเทศน์ฟังธรรมกันบ้าง นอกจากเรื่องการกราบรองลงไปอันดับต่อไปก็คือการว่าอักขระฐานกลอนให้ถูกต้องตามอักขระภาษาบาลี ให้ถูกต้องตามสำเนียงมคธภาษา แล้วลองลงไปก็เรื่องระเบียบวินัยเล็กๆน้อยๆเกี่ยวกับการรับประเคนสิ่งของ ของอันใดที่เป็นยาวกาลิกยามกาลิกสัตหกาลิกยาวชีวิก อติเรกลาภผลอันใดที่มันเกิดขึ้นมา ครูบาอาจารย์ท่านเคยให้เฉลี่ยแจกแบ่ง สงเคราะห์พระภิกษุสงฆ์สามเณรผู้ขาดตกบกพร่อง เพราะเราถือว่าเป็นสมณะสากยบุตรด้วยกันเราจะต้องดูแลสุขทุกข์ซึ่งกันและกัน โดยเฉพาะอย่างยิ่งสิ่งสำคัญอีกอันหนึ่งก็คือเวลาเจ็บไข้ได้ป่วย พระภิกษุสงฆ์อาพาธเป็นหน้าที่ของพระภิกษุสามเณรในอาวาสนั้นจะต้องเอาใจใส่ดูแลรักษา แต่เท่าที่สังเกตมาก็รู้สึกว่าท่านผู้ใดไม่มีบุญบารมีเป็นหลวงพ่อหลวงตาไม่มีบุญบารมีมาก ถ้าเจ็บไข้ได้ป่วยลงตกอยู่ในตาลำบาก จะต้องพึ่งพาอาศัยญาติโยม ยกตัวอย่างเช่นอาจารย์องค์หนึ่งเจ็บป่วยมาจากนครพนมชื่ออาจารย์ทองอโศโก เป็นอาจารย์ผู้ทำจิตและศาสนาทำจิตธุระ ฟื้นฟูหมู่คณะเป็นมือขวาของท่านอาจารย์เสาเหมือนกัน ภายหลังมาท่านป่วยอาพาธลงไป ทีแรกก็ไปอาพาธอยู่ที่วัดเกาะแก้วอัมพวันอำเภอธาตุพนมจังหวัดนครพนม ภายหลังญาติโยมก็นำมาที่วัดป่าบ้านสวนงัวอำเภอม่วง30จังหวัดอุบล ในขณะที่ท่านมาถึงก็มีพระธุดงค์กรรมฐานเฝ้าวัดอยู่นั่น 7-8 องค์ พออยู่มาไม่ถึงอาทิตย์ครูบาอาจารย์ผู้เจ็บมาพึ่งพาอาศัยบุญบารมีของพระคุณเจ้าเหล่านั้น ท่านจะเห็นว่าการอุปถากพระภิกษุไข้เป็นการลำบากเป็นภาระหรืออย่างไรไม่ทราบ พระเณรทั้งนั้นสะพายบาตรแบกกดหนีไปหมดทิ้งพระอาจารย์ทองซึ่งอาพาธเป็นโรคอัมพาต ให้นอนแอ่งแม่งอยู่ในวัดป่าบ้านสวนงัวเพียงองค์เดียว ในที่สุดต้องเดือดร้อนถึงเจ้าคุณชินวงศาจารย์ในพรรษานั้นจำสัตตาหะไปปฏิบัติตลอดพรรษา ในพรรษา90 วันมีเวลาได้นอนวัดเพียง12 วันเท่านั้นเองนอกนั้นไปจำพรรษาที่อื่น จนกระทั่งท่านอาจารย์องค์นี้ถึงแก่มรณภาพลงไปจัดการศพเสร็จจึงได้หมดภาระ อันนี้ก็เป็นสิ่งบกพร่องอันหนึ่งสำหรับลูกศิษย์นักปฏิบัติของเรา สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าถือว่าเป็นข้อวินัยอันเคร่งครัด ภิกษุสงฆ์อาพาธเกิดขึ้นในอาวาสใดต้องเป็นหน้าที่ของพระภิกษุสามเณรในอาวาสนั้น จะต้องอุปถากดูแลรักษาหาหยุกหายาหาหมอมาพยาบาลรักษา ถ้าภิกษุรูปใดในเมื่อเห็นสหธรรมิกของตัวเองเจ็บไข้ได้ป่วยอาพาธลง ถ้าหากคิดว่ามันจะเป็นภาระยุ่งยากรีบออกหนีไปจากอาวาสนั้นเสีย พระวินัยท่านปรับอาบัติ เพราะขาดความเอื้อเฟื้อไม่เอาใจใส่ แม้ในสมัยที่พระพุทธเจ้ากำลังจะเสด็จดับขันธ์ปรินิพพาน ก็ยังมีพระภิกษุองค์หนึ่งมาคิดว่าเรายังไม่ได้บรรลุมรรคผลอันใด เราจะรีบเร่งปฏิบัติให้ได้อรหันต์ก่อนที่พระพุทธเจ้าจะเสด็จดับขันธปรินิพพาน พระอรหันต์และพระปุถุชนทั้งนั้นซึ่งสนใจในการ ที่จะปรินิพพานของสมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า เห็นว่านวกะองค์นั้นนวกะภิกษุองค์นั้นไม่สนใจกับกิจการของสงฆ์ จึงได้ยกเป็นอธิกรณ์ขึ้นมาถือว่าท่านทำผิด แล้วก็นำข้อความไปกราบทูลสมเด็จพระผู้มีพระภาคเจ้า พระผู้มีพระภาคเจ้าก็เรียกมารับสั่งถามว่าเธอปฏิบัติอย่างนั้นจริงหรือมีเหตุผลอันใด พระภิกษุใหม่องค์นั้นก็ทูลว่าข้าพระองค์ ได้ทราบว่าพระ ผู้มีพระภาคเจ้าจะเสด็จดับขันธปรินิพพานแล้ว แต่ข้าพระองค์ยังไม่ได้บรรลุมรรคผลใดๆทั้งสิ้น จึงตัดสินใจเด็ดเดี่ยวจะบำเพ็ญเพียรภาวนาเพื่อให้ได้อรหันต์มาบูชาพระพุทธเจ้าก่อนที่จะเสด็จปรินิพพานจากไปเสีย ในเมื่อพระพุทธองค์ได้ทรงทราบเช่นนั้นก็ยกย่องสรรเสริญพระภิกษุองค์นั้นว่าดีแล้วภิกษุดีแล้วภิกษุ ขอให้พวกภิกษุทั้งหลายที่ยังเป็นปุถุชนอยู่พึงเอาตัวอย่างพระองค์นี้แล้วเราจะได้ดิบได้ดี นี่ในสังคมของพระอรหันต์ต่อหน้าพระผู้มีพระภาคเจ้าท่านก็ยังยกเรื่องเหล่านี้ขึ้นเป็นอธิกรณ์ที่สำคัญ ทีนี้ถ้าหากว่าในสมัยปัจจุบันนี้ ถ้าหากสหธรรมิกของเราไปทอดทิ้งพระภิกษุอาพาธโดยไม่เอาใจใส่อุปถากดูแลรักษาพยาบาล เราสมณะสากยบุตรจะหันหน้าไปพึ่งพาอาศัยบารมีของใครหนอ อันนี้เป็นสิ่งหนึ่งซึ่งครูบาอาจารย์สายนี้ที่ท่านถือเป็นเรื่องเคร่งนักหนา อย่าว่าแต่ในอาวาสเดียวกันแม้ภิกษุในอาวาสอื่นเกิดอาพาธลง ท่านจะต้องส่งพระภิกษุสามเณรองค์ใดองค์หนึ่งไปช่วยพยาบาลรักษาซึ่งมันเป็นกิจธุระหน้าที่ แม้สมเด็จพระผู้มีพระภาคเจ้าก็ยังทรงรับสั่งสรรเสริญว่า ผู้ใดอุปถัมภ์ประถากพระภิกษุอาพาธมีอานิสงส์เท่ากันกับอุปถากพระสัมมาสัมพุทธเจ้าคือเราตถาคต ที่ท่านทรงยกย่องไว้ถึงขนาดนั้นก็เป็นการกระตุ้นเตือนใจพระภิกษุสงฆ์มิให้ทอดทิ้งกันในยามยาก ดังนั้นในปกติแล้วเรามีปัจจัยสี่เกิดขึ้น พระภิกษุสงฆ์จะต้องพิจารณาแจกแบ่งกันไปตามฐานานุรูป คือแจกแบ่งกันใช้แจกแบ่งกันฉันพอให้มีชีวิตอยู่มีกำลังพอประพฤติพรตพรหมจรรย์ มิใช่ว่าจะแจกแบ่งเอาไปเพื่อความร่ำรวยหรือไปสะสมเอาไว้ให้มันบูดมันเน่าโดยปราศจากประโยชน์ เพราะฉะนั้นโภชเนมัตตัญญุตาการปฏิบัติธรรมต้องถือหลักโภชนะรู้จักประมาณในการบริโภค การบริโภคนี้ไม่เฉพาะแต่บริโภคปัจจัยสี่ แม้แต่การประพฤติวัดข้อวัดปฏิบัติก็ควรจะรู้จักประมาณ ดังนั้นในธรรมจักรกัปปวัตตนสูตรสมเด็จพระผู้มีพระภาคเจ้าจึงได้ตรัสเอาไว้ว่าทเวเมภิกขเวอันตาปปจิเตนะนะเสวิตภา ดูก่อนภิกษุทั้งหลายส่วนสุดสองอย่างอันบัพพชิตไม่ควรซ่องเสพ คือกามสุขันธิกานุโยคการประกอบตนให้พัวพันในความสุขมากเกินไปคือเกินพอดีอันนั้นมันเป็นเรื่องของปุถุชนเป็นเรื่องของชาวบ้านไม่ใช่เรื่องของสมณะ อัตตกิลมัฏฐานุโยคการประพฤติตนเพื่อทรมานตนให้ได้รับความลำบากโดยเข้าใจว่ากิเลสมันจะเหือดแห้งไปเพราะการทรมานตน อันนี้บัพพชิตก็ไม่ควรซ่องเสพ เพราะมันเป็นเรื่องที่ เป็นการทรมานตนโดยปราศจากประโยชน์ ถ้าอย่างนั้นเราจะประพฤติปฏิบัติอย่างใด มัชฌิมาปฏิปทาตถาคเตนะอภิสัมพุทธา ทางสายกลางคือศีลสมาธิปัญญาการปฏิบัติพอดิบพอดี ไม่ยิ่งนักและไม่หย่อนนัก เป็นทางสายกลางเป็นแนวทางที่ดำเนินไปสู่ความสำเร็จอริยมรรคอริยผล ดังนั้นตัวอย่างแห่งการถือเนสัชชิกาธุดงค์ตามแบบเจ้าคุณพระอุบาลีสิริจันโทจันทร์ ท่านเจ้าพระคุณอุบาลีสิริจันโทจันทร์สอนให้ลูกศิษย์ถือธุดงควัตรเกี่ยวกับการอยู่เนสัชชิ ท่านบอกว่าใครสามารถที่จะอดนอนตลอดคืนยั่งรุ่งก็เป็นการดีแต่ถ้าอดด้วยการประพฤติปฏิบัติบำเพ็ญเพียรภาวนา ถ้าอดนอนด้วยการคุยกันให้สนุกพอคล้าเวลาแก้ง่วงมันก็ไม่เกิดประโยชน์อันใด ท่านจึงสอนให้ลูกศิษย์ของท่านถือธุดงค์อย่างหนึ่งให้เคร่งครัด คือฝึกหัดนอนเวลา4 ทุ่มแล้วก็ตื่นเวลาตี 3ฝึกหัดให้ได้ทุกวันทุกวันจนเป็นนิสัย จนกระทั่งว่าถึงเวลา4 ทุ่มแล้วไม่อยากนอนมันก็ง่วงหลับไปเอง พอถึงเวลาตี 3แล้วไม่อยากตื่นมันก็ตื่นเองตื่นแล้วนอนลงไม่ได้เพราะนิสัยมันเคยชิน ท่านอาจารย์เสาในฐานะที่ท่านมีพันกับพระอุบาลีคุณูปมาจารย์สิริจันโทจันทร์ ท่านก็ย้ำสอนลูกศิษย์ลูกหาในเบื้องต้น ให้ฝึกฝนอบรมตัวเองฝึกหัดตัวเอง ให้จำวัดเวลา4 ทุ่ม ก่อนจะถึง4 ทุ่มให้เดินจงกรมนั่งสมาธิภาวนาหรือศึกษาข้อวินัย ในสำนักครูบาอาจารย์ ท่านไม่นิยมในการที่จะคลุกคลีด้วยหมู่คณะด้วยการคุยด้วยการสนุกเพลิดเพลิน หรือด้วยการอยู่การกินใดๆการหลับการนอน ให้เคร่งครัดในการปฏิบัติเดินธุดงค์นั่งสมาธิภาวนา พอถึง4 ทุ่มแล้วก็จำวัดหลับไม่หลับก็นอนมันอยู่อย่างนั้นจนกระทั่งถึงตี 3ตั้งแต่4 ทุ่มถึงตี 3นอนไม่หลับทั้งคืนพอถึงตี 3แล้วไม่ยอมนอนต่อไป ลุกขึ้นมาเดินจงกรมนั่งสมาธิภาวนาฝึกหัดนิสัยจนมันเคยชินจนคล่องตัว ถ้าใครปฏิบัติบัติตามโอวาทที่ท่านแนะนำอันนี้เป็นการฝึกหัดลูกศิษย์ในขั้นต้น ถ้าใครปฏิบัติได้แล้วทุกสิ่งทุกอย่างท่านจะเปิดเผยออกมาสอนถอดให้หมดทุกสิ่งทุกอย่างไม่มีปิดบัง ปฏิปทาของท่านอาจารย์มั่นก่อนที่จะรับลูกศิษย์เข้าอยู่ในสำนัก ใครเข้าไปอยู่ในสำนักของท่านในตอนแรกๆท่านจะมีแต่ดุกับดุด่ากับด่า ทำผิดฉันก็ดุทำถูกฉันก็ด่าทำผิดฉันก็ดุทำถูกฉันก็ดุ ดุเอาอยู่อย่างนั้น จนกระทั่งบางครั้งบางทีผู้ที่จะไปอาศัยอยู่ในสำนักของท่านทนไม่ไหวตะพายบาตรแบกกลดหนีไป ถ้าหากเวลาล่วงเลยเป็น1 ปีมีอะไรอาจารย์มั่นจะสอนให้หมด ท่านถือว่าท่านได้กลั่นกรองแล้วฆ่าพิตีก็ไม่วิ่ง คนคนนี้เป็นคนที่จะอบรมสั่งสอนได้เป็นคนมีอุปนิสัย ครั้นต่อไปแล้วท่านมีอะไรดีๆท่านก็สอนให้หมด อย่างครูบาอาจารย์ของเราที่ท่านมาแสดงธรรมให้ฟังเช่นหลวงปู่สิมหลวงปู่แว่น หรือท่านอาจารย์เหรียญอาจารย์บัวภาเคยผ่านสำนักของครูบาอาจารย์มั่นอาจารย์เสามาแล้ว โดยเฉพาะอย่างยิ่งลูกศิษย์ต้นของท่านอาจารย์เสาที่ยังเหลือค้างอยู่เวลานี้ก็คือท่านอาจารย์บัวภาเพียงองค์เดียว นอกนั้นก็สึกหาลาเพศล้มหายตายจากไป ถ้าจะนับอีกองค์ที่สองก็คือเจ้าคุณชินวงศาจารย์ ท่านอาจารย์บัวภาก็ไม่ค่อยเทศไม่ค่อยพูดเพราะติดนิสัยของท่านอาจารย์มั่น แต่ที่แหวกแนวปากเปราะหน่อยก็คือเจ้าคุณชินวงศาจารย์ซึ่งเป็นลูกศิษย์คนสุดท้ายของท่านอาจารย์เสา อันนี้เป็นปฏิปทาย่อๆของครูบาอาจารย์ที่นำมาเล่าเพื่อจะเป็นประโยชน์แก่สหธรรมิก ทีนี้หลักการสอนกรรมฐานของท่านอาจารย์เสาท่านเริ่มต้นด้วยการให้บริกรรมภาวนาพุทโธ เมื่อบริกรรมภาวนาพุทโธทำจิตให้เป็นสมาธิคล่องตัวจนชำนิชำนาญพอสมควรแล้ว เพื่อจะให้จิตมีสติปัญญาก้าวขึ้นสู่ภูมิแห่งวิปัสสนา อันดับที่สองท่านสอนให้พิจารณากายคตาสติ ให้พิจารณาผมขนเล็บฟันหนังเนื้อเอ็นกระดูกให้มองเห็นเป็นสิ่งปฏิกูลน่าเกลียดโสโครก การพิจารณากายคติท่านถือคติเป็นสองอย่าง อย่างหนึ่งพิจารณาไปโดยอนุโลมปฏิโลม ไปตามลำดับจนครบอาการ32 อีกอย่างหนึ่งท่านให้พิจารณาเพียงอย่างเดียว คือให้กำหนดจดจ้องมองดูที่บริเวณหน้าอกแล้วกำหนดจิตลอกหนังออกเถือเนื้อออก มองให้มันถึงกระดูก พิจารณากลับไปกลับมาอยู่อย่างนั้นจนจิตมันเชื่อมั่นว่ามีกระดูกอยู่ที่ตรงนี้ ในอันดับต่อไปท่านก็ให้บริกรรมภาวนาอัฐิอัฐิแล้วก็จ้องความรู้สึกของจิตลงไปบริเวณหน้าอก พยายามทำบ่อยๆทำเนืองๆทำให้มากๆในที่สุดเมื่อจิตสงบลงไปแล้วจะได้นิมิตมองเห็นโครงกระดูกบริเวณหน้าอกหรือมองเห็นโดยทั่วตัว ในเมื่อเห็นโครงกระดูกขึ้นมาแล้วก็เพ่งจ้องมองดูที่โครงกระดูกจนกระทั่งโครงกระดูกมันแหลกละเอียดสลายตัวไป หรือได้อสุภกรรมฐาน ในเมื่อพิจารณาอสุภกรรมฐานรู้จริงเห็นจริงอันเป็นอุบายระงับราคะความกำหนัดยินดีไม่ให้เกิดขึ้นกลุ่มลุมจิตใจ เพื่อจะได้มีโอกาสบำเพ็ญเพียรภาวนาในขั้นต่อไป เสร็จแล้วพระอาจารย์เสาท่านสอนให้พิจารณา ร่างกายให้มองเห็นโดยความเป็นธาตุสี่ดินน้ำลมไฟ คือแยกออกไปว่าร่างกายนี้มีแต่ดินแต่น้ำแต่ลมแต่ไฟ ในเมื่อแยกออกไปแล้วก็ไม่มีสัตว์บุคคลตัวตนเราเขาพิจารณาให้มองเห็นเป็นนิมิตว่าร่างกายนี้มีแต่ดินน้ำลมไฟกันแท้จริง จนกระทั่งจิตยอมรับว่าสัตว์บุคคลตัวตนเราเขาในดินน้ำลมไฟไม่มี ความเป็นคนเป็นสัตว์เพราะอาศัยดินน้ำลมไฟยังคุมกันอยู่มีปฏิสนธิวิญญาณมายึดครองโดยความเป็นเจ้าของ เพราะอาศัยกิเลสตัณหาอุปาทานกรรมจึงทำให้เราเกิดยึดมั่นถือมั่นว่าเป็นอัตตาตัวตนยึดว่าของเราของเขาร่างกายของเราของเขา ในเมื่อเห็นว่าร่างกายเป็นแต่เพียงธาตุสี่ดินน้ำลมไฟ หาสัตว์บุคคลตัวตนเราเขาไม่มี ในเมื่อเป็นเช่นนั้นจิตของผู้ภาวนาก็ได้อนัตตานุปัสสนาญาณ เห็นว่าร่างกายเป็นอนัตตาหมดทั้งสิ้น ภูมิจิตภูมิใจก็ก้าวขึ้นสู่ภูมิแห่งวิปัสสนาเองโดยอัตโนมัติ อันนี้เป็นปฏิปทาของท่านอาจารย์เสาและอาจารย์มั่น ที่เคยได้ยินได้ฟังมาเพียงเล็กๆน้อยๆนำมาเล่าเพื่อ อาจจะเกิดประโยชน์แก่วงการนักปฏิบัติบ้าง ดังนั้นการแสดงธรรมะอันเป็นคติเตือนใจในบัดนี้ก็เห็นว่าพอสมควรแก่กาลเวลา เวลาผ่านไปถึง53นาทีก็เห็นว่าพอสมควร ถ้าจะแสดงไปมากนักท่านก็เพลียงพล้ำเกี่ยวกับการฟังธรรมซะจน บางทีอาจจะนึกว่าเป็นการรบกวนโสตประสาท จึงใคร่ที่จะขอสมมติยุติลงด้วยประการฉะนี้ การรู้ธรรมเรียนธรรมก็เพื่อประโยชน์เป็นเครื่องมือในการปฏิบัติ คำสอนของสมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าทั้งนั้นทั้งนี้มีถึง 84,000 พระธรรมขันธ์ เป็นแต่เพียงหลักวิชาการเป็นทฤษฎีเป็นสูตรที่ให้เราอาศัยเป็นเครื่องมือเพื่อค้นคว้าหาความจริงตามกฎธรรมชาติ กฎธรรมชาติที่เราจะพยายามทำจิตใจให้ยอมรับก็คือกฎธรรมชาติที่เป็นผลเกิดจากการกระทำคนเรามีกายวาจาและใจไตรทวารทั้งสามเป็นบ่อเกิดแห่งบุญแห่งบาป ในเมื่อเราทำอะไรลงไปด้วยกายวาจาและใจ ทำลงไปแล้วย่อมโต้ตอบ คือเราจะต้องรับผลกรรมนั้นอย่างแน่นอนทำดีได้ดีทำชั่วได้ชั่วพระพุทธเจ้าสอน อันนี้เป็นกฎธรรมชาติซึ่งเกิดจากการกระทำของเราเอง แต่กฎธรรมชาติอีกส่วนหนึ่งคือความยักย้ายเปลี่ยนแปลงของสภาวธรรมที่เราได้ยินได้ฟังว่าอนิจจังไม่เที่ยงทุกขังเป็นทุกข์อนัตตาไม่ใช่ตัวไม่ใช่ตน ให้เราพิจารณาบ่อยๆพิจารณาเนืองๆทำสติตามรู้สิ่งเหล่านี้ให้มากๆจนกระทั่งสร้างสมรรถภาพทางสติให้มีความเข้มแข็งพอสมควรที่จะประคับประคองจิต ในเมื่อสิ่งทั้งหลายเหล่านั้นมีอันเปลี่ยนแปลงไปตามกฎธรรมชาติสภาพจิตของเราจะได้ยอมรับสภาพความเป็นจริง แล้วจะไม่ปฏิเสธความเป็นไปของสิ่งเหล่านั้นซึ่งเราไม่อาจสามารถที่จะคัดค้านหรือปฏิเสธได้โดยประการทั้งปวง เมื่อเป็นเช่นนั้นจิตของเราก็จะรู้ซึ้งเห็นจริงดำรงตัวอยู่ในความปกติภาพไม่หวั่นไหว เราก็จะมีความสุขกายสุขใจได้โอกาสที่จะบำเพ็ญเพียรภาวนาด้วยความสบายใจเป็นอย่างยิ่ง การแสดงธรรมอันนี้เผื่อว่าจะเป็นประโยชน์ แก่ท่านผู้ฟังอยู่บ้างหรือจะถือว่าเป็นบุญเป็นกุศล ขออุทิศถวายเป็นดอกไม้บูชาบุรพาจารย์ที่ล่วงลับไปแล้ว และเป็นการขอสมาครูบาอาจารย์ที่ยังดำรงชีวิตอยู่ การแสดงธรรมถ้าหากว่าผิดพลาดด้วยประการใดขอฝากไว้กับท่านผู้ปัญญาชนได้ช่วยพิจารณา ถ้าใครจะฝึกหัดตนเป็นพระโสดาบันต้องเป็นผู้รับฟัง มีปัญหายังตกค้างอยู่อีกอันหนึ่งว่าสกายทิฏฐิ สกายทิฏฐิ60มีผู้ถาม ว่าพระโสดาละสกายทิฏฐิได้แล้วทำไมจึงต้องมีราคะอยู่ การละ กิเลสของพระโสดาบันในขั้นนี้ เป็นแต่เพียงละมิจฉาทิฏฐิ สกายทิฏฐิคือความเห็นเข้าข้างตัว หรือพระพุทธเจ้าสอนว่าเบญจขันธ์ห้าไม่ใช่ตัวไม่ใช่ตน พระโสดาบันแม้ยังละขันธ์ห้าไม่ได้แต่ก็ละความเข้าใจผิด คือยอมเชื่อคำเทศของพระพุทธเจ้าว่ารูปังอนัตตาเวทนาอนัตตาสัญญาวิญญาณอนัตตาไม่ใช่ตัวไม่ใช่ตน พระโสดาบันฟังแล้วพระโสดาบันก็ไม่เถียงพระพุทธเจ้า ถ้าพระโสดาบันองค์ใดยังเถียงพระพุทธเจ้าในข้อที่ว่า รูปเวทนาสัญญาสังขารวิญญาณเป็นอนัตตาถ้าท่านผู้นั้นว่าไม่ใช่ไม่ใช่ คือไม่ยอมรับและไม่ยอมรับสภาพความเป็นจริงไม่เชื่อพระพุทธเจ้า ได้ชื่อว่าผู้นั้นไม่ใช่พระโสดาบันการละสกายทิฏฐินี้เป็นแต่เพียงละความเห็นเท่านั้นเอง แต่ไม่ได้หมายถึงการละกิเลส ไม่ได้หมายละรูปเวทนาสัญญาสังขารวิญญาณเด็ดขาดลงไป พระโสดาบันยังยึดถือในเบญจขันธ์อยู่ ยังถือว่าเบญจขันธ์นี่เป็นเราเป็นของเรา แต่ไม่ปฏิเสธคำสอนของพระพุทธเจ้า ดังนั้นพระโสดาบันแม้ละสกายทิฏฐิแล้วก็ยังต้องมีราคะความกำหนัดยินดีอยู่ ปัญหานี้ขอให้คำตอบเพียงแค่นี้ ในท้ายที่สุดนี้ด้วยอำนาจบุญบารมีของท่านเองด้วยของครูบาอาจารย์ด้วย และด้วยอำนาจบุญของพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์อันเป็นสรณะที่พึ่ง จึงช่วยเป็นปัจจัยอุดหนุนเกื้อกูล พลังจิตของท่านทั้งหลายให้บรรลุถึงคุณธรรมอันสูงสุดคือมรรคผลนิพพานโดยทั่วกันทุกท่านเทอญ